Eight, seven, six, five, four, three, two, one. Happy New Year!
Happy New Year.
นอกเหนือจากความท้าทายนะคะเรื่องของรายการโทรทัศน์นะคะเมื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะคะอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือธุรกิจการจัดอีเวนต์นะคะและภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นความภาคภูมิใจความภูมิใจหนึ่งของคนไทยนะคะนั่นก็คือการจัดงานเคาท์ดาวน์ที่พม่านะคะถือเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะที่มีการจัดการเคาท์ดาวน์แบบนี้นะคะในรูปแบบที่ นับเคาท์ดาวน์ถอยหลังพร้อมกับประเทศอื่นๆทั่วโลก
ใช่
นะคะมองเห็นอะไรในพม่าคะ
ก็ เราเข้าไปทำธุรกิจในพม่ามาก็เป็นเป็นปีแล้ว
ค่ะ
นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ศึกษาตลาดพม่าเนี่ยย้อนกลับไป สองสาม ปีแล้วนะฮะแล้วเราก็เห็นโอกาส แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราจะไปพม่า เมื่อเขาพร้อมกับรีบเข้า เราเลือกที่จะรีบเข้าพม่าก่อนที่คนอื่นจะเข้า
ชิงเข้าไปก่อนเลย
ก็ชิงเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็อย่างงานเขาดาวเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเราก็ตัดสินใจเลยว่า รีบทำก่อนเลยแล้วกันยังไม่ต้องมองว่าสปอนเซอร์เป็นยังไงอะไรยังไง
ค่ะ
เออก็ทำก่อนเพื่อเพื่อเอ่อเรียกว่าช่วงชิงโอกาสทางธุรกิจออกมาก่อนแล้วกัน รอไปถึงปีหน้าเดี๋ยวก็มีคนทำเพราะว่าต้องบอกว่าพม่าในวันนี้เนี่ยทุกอย่างเร็วมากเร็วกว่าที่เราคิดเยอะ
อืม ค่ะ
กฎเกณฑ์ที่เขาเปลี่ยนเนี่ยมันทำให้ประเทศเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากเราก็เลยช่วงชิงที่จะทำงานพวกนี้ออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ ที่บอกว่าเห็นโอกาสในพม่านี่เห็นโอกาสยังไงบ้างคะ
ผมมองเห็นอยู่สองอย่างนะครับคือพม่าเนี่ยก็วันนี้เนี่ย เราเข้าไปเนี่ย ความพร้อมของประเทศเขาเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ยังไม่ค่อยพร้อม
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองในอนาคตเนี่ยในอีกสามปีสี่ปีห้าปีเนี่ยโอ้โหต่างกันฟ้ากระดินแน่ๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยพม่าเติบโตแล้วจะเติบโตอย่างต่อเนื่องวันนี้เขาเริ่มเอ่อ step เหมือนเมืองไทยย้อนกลับไปประมาณยี่สิบปีแต่เขาจะไม่ได้ใช้เวลายี่สิบปีในการพัฒนามาให้เท่าเรานะครับเขาจะใช้เวลาที่เร็วมากเอ่อเราก็เลยคิดว่า
ค่ะ อืม
กระโดดกระโดดแบบ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คือเข้าไปแบบทุกอย่างทั้งเอ่อเรื่องของโน้ตฮาวทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีทั้งโมเดลธุรกิจเนี่ยเราเข้าไปแบบเต็มตัวจริงๆ
เลือกเข้าไปก่อนแม้ว่าจะไม่ได้กำไร ในช่วงเริ่มต้น
เรา เรามองในอีก สามสี่ปีข้างหน้าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าพม่าจะเป็นตลาดที่โตเร็วมากนะฮะเราก็เลยคิดว่า
ค่ะ อืม
สองสาม ปีแรกเนี่ยคงเป็นเรื่องของการลงทุนแล้วก็จับจองหลายๆเรื่องอะไรที่เขายังไม่มีเรารีบทำก่อนเช่นเขาดาวเนี่ยต้องบอกว่าวันที่สามสิบเอ็ดธันวากับวันที่หนึ่งมกราที่พม่าเขาไม่ได้หยุดนะครับ
ค่ะ
เขาเป็นเหมือนวันธรรมดาหนึ่งวันแล้วก็ไม่มีประเพณีมาเขาดาวอะไรกัน
อืม
เป็นเราต้องไปสร้างให้คนพม่ารู้จักว่านี่คือการเขาดาวนะ คุณช่วยกันมา หน่อย แล้วเราก็ทำให้คนพม่าได้รู้จักเขาดาว คนมากันเป็นแสนมหัศจรรย์มาก
อืม ค่ะถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยสิ่งที่ท้าทายที่สุดสำหรับการไปจัดอีเวนต์ในพม่าคืออะไรคะ
มากนะ เอ่อต้องบอกว่า ตลาดเขาเองเนี่ยเอ่อแม้กระทั่งสถานที่จัดงานหรือทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
คนโดยเฉพาะคนเนี่ยที่จะมีความรู้ความเข้าใจตรงนี้น้อยมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องพัฒนาก็คือเราเริ่มจากพัฒนาคนก่อน
อืม ค่ะ
แล้วถ้าจะเอาคนไทยยกโขยงกันไปทำ เงินเดือนคนไทย
ไหวไหม
ไม่ไหว
ค่ะ
กับสิ่งที่เราจะต้องเอ่อถ้าเพื่อนทางธุรกิจจะต้องมาจ่ายกันเนี่ยคงไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาคนของเขาเราเริ่มต้นจากตั้งแต่การ เอ่อเรียกว่าคัดเลือกคนเขา
ค่ะ
แล้วเอามาเทรนที่เรา มาพัฒนาคนของเขาที่เราแล้วก็เอาทีมของเราเนี่ยเข้าไปช่วยทำที่นู่นเวลามีงานใหญ่ๆเราก็จะส่งทีมคนไทยไปช่วยแต่ถ้าเป็นงานปกติเขาก็จะ ทำกันเองได้ประมาณหนึ่งอะไรพวกนี้ ก็แต่อันนึงที่น่าสนใจก็คือ เอ่อคนพม่าเขาก็ยอมรับ เอ่อความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยการที่ประเทศไทยมีประสบการณ์
อืม ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศพม่านะครับจริงๆในภูมิภาคนี้เนี่ย ธุรกิจอีเวนต์บ้านเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ แข็งแรงแล้วก็เติบโตมากนะครับ
ค่ะ
เอ่อ เราได้รับความยอมรับในในสังคมของธุรกิจนี้อย่างสูงว่าเราเป็นเป็นเพิ่งเป็นธุรกิจชั้นนำของภูมิภาคนี้นะครับ
ค่ะ ก่อนจะไปถึงเรื่องของการบุกตลาดอาเซียนอื่นๆเนี่ยนะคะ อย่างอย่างพม่าเนี่ยค่ะ มีความอนุรักษ์นิยมบางอย่างที่เรารู้กันดีอยู่นะคะ การที่เราจะนำความบันเทิงหรือความสมัยใหม่เข้าไปในประเทศที่รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมอย่างที่เราเห็นนะงานเขาดาวเนี่ยด้านหลังเป็นเจดีย์ชเวดากองด้วยนะคะ ก็คือเป็นเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนั่นแหละค่ะ
ใช่
มีแนวคิดยังไงคะ
ต้องบอกว่าทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเราเรา partner เราเป็นคนพม่า
อืม
เราเราเช็คก่อนตลอดเวลานะครับอะไรห้าม
ค่ะ
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไปด้วยไม่ใช่เราสิ่งเราเอาเรื่องใหม่ๆไปยัดเยียดให้เขาแต่เราเช็คทุกอย่าง
ค่ะ
วัฒนธรรม บ้านเราคงไม่มีนะฮะตอนเช้าเรายังทำบุญกันอยู่เลยนะครับ นิมนต์พระมาสวดมนต์บนบนเวทีเลยนะครับเอาฤกษ์เอาชัยเอาแบบทุกอย่างเป็นตามประเพณีเขาหมด
อืม ค่ะ
อะไรที่แม้กระทั่งสถานที่เนี่ยเราก็ไม่ได้ใกล้กับชเวดากองมาก
ค่ะ
มีระยะไกลและที่สำคัญที่เห็นเขาสนุกสนานแบบนี้นะครับ ไม่มีแอลกอฮอล์
โอ้
นะครับทุกอย่างเขาสนุกจาก inside คือข้างในของเขาสนุกจริง
ค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นจริงๆกับครั้งแรกแบบนี้นะคะ
ๆใช่ อย่างแม้กระทั่งอย่างพลุเนี่ยเราอยากจะจุด
ค่ะ
เขาก็บอกว่าใกล้ชเวดากองห้ามจุด
อืม
เราก็ไม่ได้แบบอ่ะ ครั้งแรกก็คงเป็นอะไรที่ใหม่หมดแค่เขายอมให้จัดเราก็ถือว่าโอเคแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไป
ค่ะ ค่ะ จากพม่านะคะจริงๆแล้วไม่ใช่ประเทศเดียวนะคะที่บริษัทเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยเข้าไปสร้างหมุดหมาย ในประเทศอื่นๆของอาเซียนด้วยไปที่ประเทศไหนคะ
ไปที่เวียดนามด้วย
เวียดนามนะคะทำไมถึงเลือกเวียดนามนอกเหนือจากพม่า
ต้องบอกว่าในโดยภูมิศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยมีความได้เปรียบในในลักษณะทางศักยภาพทางทางด้านภูมิศาสตร์อยู่แล้วเราเองเนี่ยเรามองว่าในอนาคต
ค่ะ
จริงๆวันนี้เนี่ยก็ใช่แล้วแหละครับคือนักการตลาดเนี่ยจะเอาประเทศไทยมาเป็นฐานแล้วก็ขยายแผนการตลาดออกไปในภูมิภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นพม่าเวียดนามลาวเขมรนะฮะก็จะใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานหมดเพราะฉะนั้นเราถึงมองว่าเอาประเทศไทยเนี่ยแหละศักยภาพตรงนี้ของเราเนี่ยกระจายออกไปโดยที่เรามองว่าถ้าเราดึงเอายึดพม่ากับเวียดนามได้เนี่ยเราก็จะได้เปรียบมาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อย่างตอนนี้เนี่ยเรา ทำอีกโปรเจกต์หนึ่งคือ Miss Teen เวียดนาม
ค่ะ
เนี่ยกำลังจะตัดสินกันสิ้นเดือนเนี่ยนะครับ
อืม
อันนี้เราเราก็พาเขามาเก็บตัว
ค่ะ
ที่หัวหิน นะฮะ นั่นคือวิธีการที่เราพยายามสร้างให้ก็เหมือนรับ เอ อี ซี ฮะเชื่อมโยงทุกอย่างเข้ามาหากันแล้วผมเชื่อว่าแบบนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยมันเป็นโอกาสทางธุรกิจของคนไทยที่จะสามารถที่จะเชื่อมโยงเพราะว่าอีกหน่อยเราก็จะมีรถไฟความเร็วสูงมีถนนดีๆตัดผ่านกันระหว่างเอ่อสี่ห้าประเทศเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้เปรียบมากเราถึงเลือกที่จะเอาสองประเทศนี้มาเป็นหลักก่อนทั้งพม่าและเวียดนาม
อืม ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าคิดถึงขนาดจะให้เป็นอาเซียน Hub of Creativity ขนาดนั้นเลยก็คือเป็นศูนย์กลางของความคิดสร้างสรรค์ถือว่าเป็นความคิดที่กว้างมากแล้วก็ละเอียดมากพอสมควรเหมือนกันนะคะหลักคิดในการทำงานค่ะเห็นบอกว่าชอบกลับหัวคิดการกลับหัวคิดนี่นำไปใช้ได้กับงานทุกประเภทเลยไหมคะทั้งธุรกิจในเรื่องของรายการโทรทัศน์ด้วยแล้วก็ในเรื่องของการจัดอีเวนต์ด้วย
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง อันนี้ก็คือต้องเรียกว่าเป็นเป็นพื้นฐานของความคิดเราเลยคือ ไม่ชอบที่จะทำเหมือนใคร
ค่ะ
ชอบคิดที่แตกต่างกับคนอื่นก็คือการกลับหัวคิดนั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการของเราเนี่ยมันก็คือเราก็พยายามที่จะแม้กระทั่งงานที่เราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ครั้งต่อไปเราก็ไม่ใช่จะมาก๊อปปี้ไอเดียเดิมๆของเราก็ต้องพัฒนาต่อไป อย่างไม่หยุดยั้ง
อืม
คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า never stop creating
ค่ะ
ก็คิดมันทุกวันคิดมันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันเพราะเราไม่เชื่อว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ
เราก็ตอกย้ำแนวความคิดตรงนี้ในบริษัทของเราเพื่อที่จะสร้างอะไรใหม่ๆออกมา
ค่ะ ขออนุญาตเป็นสรุปสั้นๆแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าธุรกิจบันเทิงของไทยนะคะจะก้าวไปแข่งขันในระดับอาเซียนนะคะ เรามีโอกาสและมีอุปสรรคอะไรยังไงบ้าง ขอสั้นๆนิดนึงค่ะ
เอ่อผมมองว่าโอกาสของเราเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์คนไทยดี
ค่ะ ค่ะ
ประสบการณ์ต่างๆมีแต่เราต้องไม่คิดว่าเรากำลังทำทุกอย่างให้คนไทยดู เอ่อไม่ใช่ทำทุกอย่างเพื่อให้กำไรณวันที่เราทำณวันนี้
อืม
ให้มองระยะไกลๆนิดนึงเพราะโอกาสมีนะครับตลาดในภูมิภาคอาเซียนใหญ่กว่าบ้านเรามโหฬารประชากรไทยหกสิบล้านวันที่เรารวมเป็นภูมิภาคเดียวกันเราคือหกร้อยล้านคน
ค่ะ
ต่างกันเยอะครับ
นอกจากเรามองแล้วก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนรายการต้นศิลปะนะคะ อย่าลืมติดตามต้นศิลปะปีสามได้ทาง THAI พี บี เอส เร็วๆนี้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณเกรียงไกรกาญจนโภคินค่ะสำหรับแนวคิดดีๆนะคะ ในเรื่องของธุรกิจบันเทิงที่สามารถก้าวไปสู่อาเซียนได้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือทั้งหมดของศิลป์สโมสรค่ะผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณหรือของชุมชนติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า ถึง เจ็ด หรือที่ artclub at thaipbs dot or dot th ค่ะ หรือสมัครสมาชิกกับเราผ่านทาง Facebook พิมพ์ art เว้นวรรค CLUB THAI พี บี เอส วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นการโชว์ความยิ่งใหญ่ของฝีมือของคนในชาติไทย
รายการนี้ไม่ใช่ธรรมดาเป็นรายการที่เป็นระดับนานาชาติ
รางวัลนี้เป็นการกระตุ้นให้คนไทยสนใจรายการนี้มากขึ้นครับ
ก็หวังว่าพวกเราคงจะ happy กันทุกคนครับ สมควรจะได้ครับ ไม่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 แปลกใจ
ได้หน้าทั้งประเทศ